สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot ค่ะทุกคน วันนี้วันพุธวันที่ 28 เดือนมกราคม พศ 2569 หมอมิณจะตั้งหัวข้อนี้แล้วกันนะคะว่า นะมีคนคอมเมนต์นะ คนที่คุณทั้งคู่ต่างคนต่างไปแล้วไม่ว่า นะตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับคุณ รู้สึกผิดไหม เสียใจไหม เสียดายไหม หรือคิดอะไรกันแน่ นะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ หมอมิณอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบนิ่งแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น มาดูพลังงานของคุณก่อนเลยเนาะที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เลย คุณเป็นอย่างไรบ้างนะ สี่เหรียญ คุณรักตัวเองมากขึ้นเลยเนาะ นะดูแลความรู้สึกตัวเอง ตรงนี้หวงแหนความเป็นตัวของตัวเอง ความสัมพันธ์นี้กรณีบางท่านนะคะ ที่หันหลังนะคะหรือต่างคนต่างไป หรืออยากจะไปละ เพราะว่าหนึ่งนะคะความรักนี้เขาอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะคุณ นะเขามีคนคุยเยอะไหมคุณเห็นไหม กอดรัดไว้หมดเลยนะทั้งเหยียบมิดเทินไว้บนหัวนะกอดไว้ด้วยตรงนี้นะคะ หรือความสัมพันธ์เขาคุยหลายคนก็ได้หรือชอบกักแต่ไม่ได้มีความชัดเจนมานะคะแต่ถ้าเป็นตัวคุณคุณรักตัวเองมากนะ ถามว่าคุณมีเสน่ห์ไหมมีนะคะตรงนี้ ใบต่อมาเลย ห้าไม้เท้า เรื่องราวที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างกรณีบางท่านมีปัญหาไม่เข้าใจกัน มีความขัดแย้งห้าไม้เท้าเนี่ยมันเป็นปัญหา คือเล็กๆน้อยๆจุกจิกยุบยิ้มแต่มันเป็นปัญหาเรื้อรังค่ะทุกคนเคยเป็นไหมคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย ทั้งที่มีใจให้กันก็ได้นะกรณีบางท่านเป็นประเด็นเดียวนะถ้าอ่านแต่ละใบนะคะ หรือบางคนถ้าคุณไม่ได้มีปัญหากัน อาจจะเป็นเรื่องราวของคนหมู่มากยกตัวอย่างคนหมู่มากหมายถึงตามไพ่นะคะคุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งพี่น้องเพื่อนฝูงถ้าบางท่านเจอลูกติดก็มีส่วน บางคนมันเป็นปัญหาเรื้อรังแบบเดิมก็ได้เพียงแต่คุณเป็นบริบทไหนทำให้ต้องห่างออกมานิ่งออกกันมาก็ได้นะคะ มาดูใบต่อมา สี่ไม้เท้าค่ะทุกคนนะคุณมาโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเนาะ กรณีบางท่านอาจจะเคยพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน การจะมั่นหมายไม่ได้แปลว่าต้องเป็นแบบนี้นะพูดเรื่องอนาคตบางคนอาจจะอยาก มั่นหมายหรือการแต่งงานมีลูกหรือบางคนก็คืออยู่กันเป็นแฟนแล้วเป็นครอบครัวแล้วก็ได้กรณีบางท่านนะคะ ใบต่อมาค่ะ ตรงเนี้ย นะบางท่านถ้าความสัมพันธ์นี้หัวข้อนี้นะคะทุกคนคนที่ ต่างคนต่างไปแล้วหรือห่างกันออกมาไม่พูดไม่คุยก็ตาม ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรใบเดอะสตาร์เนี่ยความหมายหมายถึง บางท่านนะถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มันเฟดมานานแล้วมองว่าคุณเริ่มสบายใจนะ The Star เนี่ยไพ่คือโสดสวยและหล่อรวยมาก นะคะ ช่วงนี้ดูคุณนะคะสวยขึ้นหน้าเด็กลง คำว่า Star แน่นอนละค่ะไปที่ไหนก็ย่อมโดดเด่นในแบบที่คุณเป็นนะคะมีเสน่ห์เพียงแต่เราอาจจะไม่อยากสุงสิงกับใคร มีคนชื่นชอบคุณนะแต่คุณอาจจะเคยผ่านประสบการณ์การเสียใจมาก่อนเลยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวสบายใจ แต่ถ้าบางท่านเพิ่งมีปัญหาคุณกำลังพยายาม balance ชีวิตตัวเองนะคะตรงนี้ <coughs> พยายามรักตัวเองมากขึ้น แน่นอนแหละ นะคะตรงนี้ถ้าท่านใดเพิ่งมีประเด็นเนี่ยมันก็คงยังเสียใจอยู่ นะความรักที่คุณทุ่มเทใส่ใจมันล้มมันพังลงไป ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกความหมายนัยยะ ลึกซึ้งมากนะทุกคนแต่ถ้าจะไปอ่านไพ่แต่ละใบความหมายไพ่เนี่ยน่าจะนานนะคะเป็นชั่วโมงหลังมั้งก็สาธยายไม่จบ หมอขออนุญาตชี้นะคะ <coughs> ถ้าบางท่านความสัมพันธ์ที่เคยจบมานาน นะคะไม่ได้แปลว่าคุณจะรอใครนะคะเพียงแต่คุณเคยผ่านการเสียใจมาทั้งที่มีคนนะชื่นชอบคุณเห็นไหมคะเบื้องหลังเนี่ยมีคนอยากเข้าหาคุณนะแต่คุณอาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจมาเลยเป็นสี่เหรียญคือรักตัวเองมากขึ้นอยู่คนเดียวสบายใจ แต่ถ้าท่านใดเพิ่งมีปัญหาแน่นอนละคุณอาจจะยังลืมคนเก่าไม่ได้ยังคงคิดถึงยังรอบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ แต่ดวงคุณก็มีเสน่ห์แหละ ไม่ต่อมาค่ะ บางคนอยากเฟดออกมาเพราะอะไร โดดเดี่ยวค่ะทุกคนคุณตามใครสักคนที่เขาไม่เคยหยุดอยู่กับคุณ ไม่เคยพอก็ได้หรือแม้แต่ความสามารถที่คุณใส่ใจคุณดูแลคุณ take action ต่างๆแต่เขาไม่เห็นค่าเรา เราตามเขา take action เสมออะไรก็ตามที่คุณเป็นคนตามเนี่ยจนเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉัน ทำไมอ่ะฉันไม่มีค่าขนาดนั้นเหรอจนเสียความเป็นตัวเอง มีแฟนเหมือนไม่มีมีคนคุยเหมือนไม่มีอะไรแบบนั้นนะคะ5เหรียญในโดดเดี่ยว2ดาบค่ะ บางท่านปิดกั้นกันไปหรือเปล่า บล็อกกันไปไหมความดีที่ทำเนี่ยเขาไม่เคยเบิกเนตรเลยนะเนี่ยนะคะ อัศวินเหรียญขออภัยค่ะไพ่เพจอันนี้ Page of Pentacles ไพ่เด็กถือเหรียญความสัมพันธ์นี้บางท่านคุยกับคนอายุน้อย นะคะหรือทางไกลหรือบางท่านไม่ได้อยู่ไกลนะสี่ไม้เท้าเนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกันแท้ๆอยู่ที่ทำงานด้วยกันแต่เพียงแต่มันมีปัญหาที่ผ่านมาแล้วมันเหมือนเงียบมากนิ่งมากหรือกรณีบางท่านความสัมพันธ์นี้นะคะ อยู่ๆก็หายไปแต่ถ้ามีประเด็นแปลว่า บางท่านนิ่งไปแล้วนะคะมาดูฝั่งเขากันบ้างนะหมอเห็นมีประเด็นบางคนอยู่ได้แล้วนะคะ นานแล้วอยู่ได้แล้วแล้วก็รักตัวเองมากขึ้น มีคนมาเข้ามีคนชื่นชอบคุณนะแต่คุณอาจจะยังไม่อยากมีใคร กรณีที่2นะคะแน่นอนละคุณกำลังเยียวยาความรู้สึกตัวเอง บางคนอาจจะยังก็คือมีคนเข้าหาแต่คุณอาจจะยังคงคิดถึงใครบางคนอยู่ที่คุณยังลืมไม่ได้ <coughs> มาฝั่งเขากันบ้างมาดูชีวิตเขา นะถ้าเขาไปคุยกับคนใหม่ เขาไปได้ดีมีสุขไหมแต่ถ้าคุณมีปัญหาแค่ไม่เข้าใจขัดแย้งตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ นะคะมาดูพลังงานเขาก่อนนะ สองถ้วยค่ะทุกคน สองถ้วยเนี่ยแม่หมออ่านก่อนนะหนึ่ง นะ หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้ที่เขายังคิดถึงคุณอยู่แต่ถ้าคนคนนี้เมื่อก่อนเคยทำให้คุณเสียใจเรื่องที่ ความสัมพันธ์ที่เขาดึงใครเข้ามานะเมื่อก่อนเขาอาจจะพลังงานเกี่ยวกับความรักขึ้นความรู้สึกดีๆที่มีให้ใคร ไปต่อมาค่ะ The Temperance คุณได้ Star เนาะ ความสัมพันธ์บางท่านนะคะถ้ามีปัญหาอะไรบางอย่างมันยังไม่จบนะยังวนเวียนไปไปกลับๆอาจจะหลายรอบ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับคุณหนึ่งบางคนเป็นเรื่องอายุไหม คำว่าแตกต่างหมอมินไม่ได้บอกว่าจะคบกันอยู่กันไม่ได้นะทุกคน อะไรที่มันแตกต่างเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เราชอบเหมือนกันหรอกมันขึ้นอยู่กับถ้าเรื่องอายุคุณทั้งคู่เข้าใจกันไหม นะคะ ทัศนคติมันก็ต้องปรับต้องจูนเข้าหากันแหละพอห้าไม้เท้าขึ้นฝั่งคุณบางทีปรับแล้วปรับอีกมันก็เหนื่อยนะ แต่ว่าถามว่าคุณถามว่าถ้าไม่เข้าใจเนี่ยเป็นคู่กันไหมมันก็เป็นคู่ได้แหละแต่คู่ของคุณอาจจะเหนื่อยกว่าคู่ของท่านอื่นนะคะพยายามมากกว่าของคู่ของคนอื่นนะคะ บางคนความห่างไกล นะคะทัศนคติความห่างไกลต่างชาติต่างภาษา มันต่างศาสนาวัฒนธรรมประเพณีอะไรบางอย่างก็ได้แต่ตอนนี้แม่หมอว่าเขาก็พยายาม balance ชีวิตตัวเองแหละ5ดาบคุณได้5ไม้เท้า กรณีบางคนเป็นเรื่องราวที่ถ้าอ่านแต่ละใบนะคะความหมายคือ5ดาบเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจกันหรือมีเรื่องบาดหมาง นะแต่ถ้า5ดาบขึ้นมาเนี่ยแม่หมออยากอ่านว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยเอาแต่ใจมากๆไม่เคยยอมรับผิดเลยคนอื่นทิ้งดาบไปแล้วเห็นไหมคะ นะมีเขาคนเดียวที่ยังชอบเอาชนะอยู่นะคะตรงนี้ คุณไม่เหมือนคนอื่นนะ ไปต่อมา8ดาบตอนนี้คนคนนี้น่าจะมีเรื่องราวมีปัญหาอึดอัดมากๆในชีวิตเขาหรือเกี่ยวข้องกับคุณ อึดอัด หาทางออกไม่ได้ที่จริงมันมีทางออกของปัญหาหมดแล้วค่ะ นกอยู่ตรงนี้แปลว่าอะไรอยากสื่อสารกับคุณก็ได้นะนกเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสาร เด็กถือดาบค่ะทุกคน คนคนนี้พยายามสืบส่องคุณนะคำว่าส่องเนี่ยแม่หมอไม่ได้หมายถึงต้องโซเชียลอย่างเดียวนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณไม่ว่าจะถ้าคุณรู้จักที่ทำงานก็อาจจะ survey ไปแถวนั้นคือ นะเดินทางไปแถวนั้น บ้านช่องนะที่ทำงานก็ดีหรือแม้แต่ส่องโซเชียลก็ได้นะทุกคนพยายามอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณแหละ ใบต่อมาค่ะ มาดูกัน นะคะ เป็นยังไงบ้าง ถ้าคนที่เคยทำคุณเสียใจตอนนี้แม่หมอว่าเขาอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ของชาวบ้านก็ได้ คือยังไงเหรอหมอมินเช่นถ้าคุณคุยแล้วคบแล้วเป็นแฟนความรักนี้เขาดึงใครเข้ามาคนที่ดึงเข้ามาเนี่ยเขาเนี่ยแหละค่ะไปเป็นส่วนเกินของเขาส่วนเกินของคนอื่นเช่นเขาไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วแบบนั้นนะคะมีแฟนแล้วหรือมีคนคุยเยอะแล้ว มันเป็น third party นะคะ 5ไม้เท้าอ่ะ5ดาบบางท่านเป็นเรื่องราวเดียวก็ได้นะคุณทั้งคู่เนี่ยต่างคนต่างปรับต่างจูนแล้วก็เฟดออกมาถามว่าเขายังคิดถึงคุณไหมคิดถึงนะถ้าท่านใดเป็นเรื่องเดียวฟังดีๆนะคะ แม่หมอจะอ่านทีละสเต็ปบางคนเป็นเรื่องเดียวเช่นไม่เข้าใจกันปัญหาหรือเขาดื้อรั้นใจจริงๆเขารักคุณไหมรัก กรณีบางท่านเป็นเรื่องราวที่เป็นมือที่3ไม่ว่าคุณคุยแล้วคบแล้วหรือเป็นแฟนเขาดึงใครเข้ามานะคนที่เขาดึงมาเนี่ยอาจจะไม่โสดแบบนั้นนะคะ นะตัวเองดึงใครเข้ามาแล้วตัวเขานั่นแหละค่ะไปเป็นมือที่3ของชาวบ้านแบบนั้นอ่ะ มาดูใบต่อมาค่ะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ Knight of Wands คนคนนี้ถามว่าร่าเริงแจ่มใสไหมนะ ค่อนข้างกระตือรือร้นนะเรื่องงานเขาก็เป็นคนเก่งหรือเป็นคนทางไกลไหม The Lover นะคะทุกคนตรงเนี้ย นะความสัมพันธ์นี้หมอมินว่าบางท่านเจอสภาวะคนคนนี้มีคนคุยเยอะไม่ชัดเจนอาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นมีคนชื่นชอบเขาเยอะแยะ นะคะ เลยไม่ชัดเจน แต่กรณีบางคนนะคะแม่หมอว่าคนคนนี้นะอาจจะมุ่งเน้นเรื่องงานเรื่องเงินเยอะมาก นะจนละเลยคุณไหมก้าวไม้เท้านะคะแม่หมอว่าตอนนี้เขากำลังเจ็บหนักถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่เขาไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นเรื่องนานแล้วท่านใดผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะคะคนคนนี้น่าจะไปไม่รอด ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะตรงนี้หรือกำลังมีปัญหาก็ได้ ตรงนี้มาอ่านใจดีกว่ามาดูค่ะ คุณอาจจะคุยหรือดีลกับคนมีประเด็นธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะ มาอ่านใจดีกว่า เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคนคนนี้ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ เจนดาบเขากำลังคิดอะไรนะคะแน่นอนแหละ นะคะ ถ้าเขาคิดนะคะทุกคนเกี่ยวกับตัวคุณเขาคงคิดแหละ ว่าเขาอาจจะเคยทำอะไรที่ผิดพลาดกับคุณเช่นเจ็ดดาบ เจ็ดดาบนี่หมายถึงความไม่ซื่อสัตย์ก็อย่างที่บอกค่ะถ้าคุณคุยแล้ว เขาก็คุยหลายคนถ้าคบแล้วก็ดึงใครเข้ามาแบบนั้นนะคะแอบแชทแอบคุยแอบทำอะไรลับหลังความสัมพันธ์นี้มันถึงต้องต่างคนต่างไป หรือยังไม่ไปก็ได้นะคะก็กำลังคิดว่าเขาเคยทำอะไรที่ผิดพลาดกับคุณนั่นแหละ ใบต่อมาค่ะอึดอัดมากๆนะอึดอัดนะคะทุกคนคนคนนี้คิดอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ ก็คืออยากหาทางออกให้ตัวเองนั่นแหละ นะคะคิดอะไรอีกนะคะแน่นอนแหละ ความรักที่ดีๆเนี่ยที่เขาทำผิดพลาดเนี่ยเขากำลังคิดว่าคุณคือรักที่มันเคยอบอุ่นน่ะ รักที่เคยเติมเต็มหรือท่านใดเป็นแฟนอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแล้วมีลูกมีเต้าก็คืออยากกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นน่ะแต่เนื่องด้วยที่เขาทำผิด นะไม่ได้อยากออก 9ถ้วยบางท่านรักเพศเดียวกัน หรือตัวเขาที่ผ่านมาเขาก็ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองเห็นไหมท่าทีที่กอดอกเนี่ย คือคนที่เคยมั่นใจ หรือตัวเขารู้สึกว่าเขาอาจจะ มีใครก็ได้ที่เข้ามาลายล้อมชื่นชอบเขาอยู่ เมื่อก่อนอาจจะคิดว่าถ้าคุณหันหลังจากเขาไปก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้มันไม่เต็มนะทุกคนเนี่ยเขาคิดเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยเติมเต็มทุกอย่างแล้วมันอบอุ่น The Death ค่ะแน่นอนละความสัมพันธ์นี้เขากำลังกลัวว่าที่ทำผิดเนี่ยกลัวคุณ กับเขาจบกันไป หรือถ้ามันจบไปนานแล้วเขากำลังคิด หวนนะคะ ย้อนกลับมาเนี่ยคุณคือรักที่มันอบอุ่นเนี่ยเคยอบอุ่นแค่ไหนเนี่ย ไม่กล้าสู้หน้าคุณนะคะ ถ้าจะทักมาเขาก็คงกลัวว่าคุณน่าจะมีกำแพงหลายๆชั้นมาก หรือบล็อกกันไปไหม ไม่กล้าสู้หน้านะคะทุกคน ตอนนี้เป็นอย่างไรโอ้นะคะ ได้แต่ยืนเศร้าเสียใจอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่มันเคยผิดพลาด คือ5ถ้วยน่ะเป็นอาการของคนที่คิดเรื่องที่มันผ่านมานะคะ เมื่อวานนี้ก็คือที่ผ่านมาได้หมดแหละ เรื่องที่มันเคยผิดพลาดเช่น ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องไหนล่ะทะเลาะกันไหม เขาก็คงคิดถึงอ่ะมันเคยผูกพันเคยอบอุ่นแค่ไหน หรือแม้แต่ที่เคยทำให้คุณเสียใจเรื่อง ที่ทำอะไรลับหลังคุณนอกลู่นอกทางเนี่ยแหละเขาก็คงเสียดายอะไรอาวรณ์ก็นึกถึงเรื่องเดิมๆอ่ะที่มันผิดพลาดนั่นแหละค่ะเศร้านะคะเขากำลังยืนเศร้าอยู่นะ คะ ที่จริงอ่ะความรักความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาเป็นคนที่เทคุณ หรือแม้แต่คุณเทเขาไปนะเขาก็พยายามนะที่จะ balance ชีวิตตัวเอง ที่จริงอ่ะคุณโดดเด่นมากๆนะ The Star เนี่ยยังอยู่ในใจเขามาตลอด เนี่ยนี่คนเกิดวันเสาร์ค่ะทุกคนความรักที่มันเคยทุ่มเทใส่ใจผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะถ้าท่านใดคบกันมานานเนี่ย7เหรียญเนี่ย เหนื่อย คือผ่านอะไรมาเยอะกว่าจะถึงจุดนี้ แต่เขาก็ทำมันล้มอ่ะเห็นไหมคะมันพังลงไป ตรงเนี้ย ถ้วยที่ล้มเนี่ย3ถ้วยแปลว่าความรักอาจจะมีคนมาแทรกมาซ้อนก็ได้ในความสัมพันธ์ นะคะเขากำลังยืนครุ่นคิดอยู่ เขากลัวมากๆ ถ้าความสัมพันธ์นี้เพิ่งมีปัญหากลัวมากๆ คือกลัว ไพ่เดทออกมากันหนึ่งดาบกลัวคุณตัดเขาไป แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเกิดนานแล้ว เขาก็กลัวว่าคุณจะ ใจแข็งน่ะนะอยากได้โอกาสใหม่ก็ใจแข็ง แน่นอนแหละนะคะ ตรงนี้ คุณใจเด็ดมากนะใบนี้ วิวค่ะ คนเกิดวันพฤหัส คนคนนี้ได้แต่คิดนะคะ ทุกคนอยากให้โชคชะตาย้อนกลับมาแน่นอนล่ะค่ะ ไม่มีอะไรที่จะย้อนกลับมาได้ วันนี้นะคะ ทุกคน นะคะก็คือวันนี้ถ้าพรุ่งนี้ไปเมื่อวานเนี่ยก็คืออดีตแล้ว ทำอะไรไว้เนี่ยแหละค่ะเนี่ยแหละคือคนที่ตอนอยู่ไม่ได้รู้คุณค่าของสิ่งที่มี พอหายไปเสียไป หรือไปแล้วไม่ได้ดี ไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองคาดหวัง นะก็นึกย้อนกลับมาแบบนี้ก็มาเสียดายเสียใจอยากให้โชคชะตาหมุนกลับมานะกงล้อเนี่ยมันจะหมุนข้างหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน นะมันไม่สามารถย้อนกลับมาได้หรอก นะ The Lover ที่ขึ้นมาฝั่งเขาด้วยและตรงนี้คนคนนี้รักคุณ นะคะรักคุณค่ะทุกคนอยากได้โอกาสจากคุณ นะเขายังถือคุณไว้ในมืออย่างมั่นคงเลยนะยังยืนแล้วก็มองเหรียญที่มีค่าตรงนี้ฉันจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์นี้The Magician ในหัวเขาวางแผนอันนี้คนเกิดวันพุธกลางวัน วางแผนอะไรเยอะแยะมากมายในหัวเขา คิดวนเวียนแต่เรื่องของคุณ วางแผนยังไงดีจะได้กลับมานะ สามถ้วยค่ะนึกถึงภาพเรื่องราวที่มันเคยมีความสุขหรือแม้แต่สามถ้วยเจ็ดดาบพวกนี้นะมันโยกกันเนี่ย มันหมายถึงความรักเนี่ยเป็นเรื่องราวของ third party นะคะ คนคนนี้นะคะที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักแต่ตัวเอง หมอพูดให้ชัดนะคะคือเห็นแก่ตัวแล้วกัน ถ้ารักตัวเองนะคะ มันบางคนจะคอมเมนต์หมอไม่ได้บอกว่าคุณผิดนะ ไม่มีใครไม่รักตัวเองอันนี้คุณพูดถูกแต่ความรักตัวเองหมายถึงถ้าคุณ คบกับใครอยู่ถ้าคุณรักแต่ตัวเองคือทำอะไรตามใจตัวเองโดยไม่นึกถึงอีกฝั่งหนึ่งคือเอาง่ายๆการตามใจตัวเองรักตัวเองแล้วอีกคนนึงทุกข์อ่ะคู่ของคุณทุกข์อ่ะเป็นการรักตัวเองที่มันเห็นแก่ตัวนะคะ มาใบต่อมาเลย เขาคิดอะไรเยอะแยะมากมายคนคนนี้หนึ่งถ้าไม่ได้มีปัญหาการเงินก็แปลว่าเขาเหงามากๆเมื่อก่อนอาจจะเคยมีคุณตาม ตื้อง้อหรือยอมเข้ามาตลอดหรือทุ่มเทให้เขามากๆแต่เขาให้คุณครึ่งๆกลางๆไม่ได้ใส่ใจ กำลังคิดว่าคุณน่าจะมีคนคุยเยอะหรือเปล่าหรือเขาก็ได้ที่ ไม่ได้ชัดเจนกับคุณเพราะมีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายหรือแม้แต่มีคุณแล้วยังคิดว่า ฉันต้องมองออกไปข้างนอกอีก คนคำว่าคนไม่รู้จักพอไม่ได้แปลว่าเราให้จนไม่พอนะคะทุกคน คุณถมเท่าไหร่คนแบบนี้บางทีมันไม่เต็มอะนะคะเขาเหมือนเขาหาโอกาสให้ตัวเองเรื่อยๆแต่ตอนนี้อยากทักคุณมาคิดถึงคุณมากๆอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ นะบางคนเป็นเรื่องเดียวนะเอาแต่ใจหรือบางท่านเป็นเรื่องราวหลายอย่างเลยเช่นทำผิดแล้ว เคยทำอะไรลับหลังคุณไว้แล้วแต่ไม่เคยยอมรับผิด5ดาบ นะ กลัวคุณไม่เอาด้วยนะเนี่ยกลัวคุณตัดไป บางคนกำลังตื่นรู้ในท่ามกลางหมอกมืด มีแสงตะเกียงนำทางบางคนเริ่มรู้ใจตัวเองแล้ว นะคะว่าคิดถึงคุณ ว่าเสียสิ่งดีๆที่คุณไป8ดาบกับจัสติกเนี่ย บางคนถ้าแต่งงานจดทะเบียนแล้วมันมีเรื่องราวต้องหย่าคนถ้าคุณเจอใครบางคนที่ยื้อที่รั้งคุณไว้เพราะคนคนนี้กำลังคิดถึงคุณอยากกลับมานะคะอยากกลับมาเลยไม่อยากไพ่2ใบเนี่ยเกี่ยวกับ กฎหมาย ใบต่อมาค่ะอยากมาง้อคุณมากๆนะถ้าท่านใดเป็นประเด็นเดียวหรือหลายประเด็นก็ตามมันขึ้นอยู่กับคุณเนาะไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอนะคะ อ่านไพ่ให้ฟังว่าคนคนนี้อยากมาง้อคุณมากๆเลย อยากสื่อสารอยากทักคุณมา อยากง้อคุณใจจะขาดค่ะเอาอย่างนี้เลยแล้วกัน อยากง้อคุณใจจะขาดอยู่แล้วหรือกำลังรอคุณไปง้อแต่คุณไม่ทำแล้วล่ะ นะคะสืบส่องคุณเลย สามเหรียญกำลังสืบข่าวถามข่าวคุณทางสายเพื่อนสายงานที่เขารู้จัก อยากกลับมาแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันเคยผิดพลาด แต่ถ้าคุณเคยทำดีทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้คุณไม่ทำเขากำลังคิดว่าคุณเปลี่ยนไป คุณไม่เปลี่ยนไปแล้วค่ะ เขานั่นแหละที่ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมอะไรที่มันไม่น่ารัก เขาต้องรู้ตัวแล้วเปลี่ยนนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนมันก็อยู่กันลำบากนะศีลไม่เสมอกันพฤติกรรมแย่ๆใครอยากจะอยู่ด้วยล่ะถูกไหม <laughs> น่าเสียดายคุณมากๆคุณเป็นคนเก่งนะ บางท่าน support แม้กระทั่งการเงินการงานหรือแม้แต่ดูแลตัวเองได้ดีได้ด้วย สามดาบค่ะทุกคนคิดไปคิดมาแล้วได้แต่เจ็บปวดและเสียใจอยู่เงียบๆนิ่งๆอยู่คนเดียว สืบส่องคุณนะคะคนนี้ สุดท้ายดีกว่าค่ะทุกคนเขาอยากบอกอะไรคุณในหัวข้อนี้นะ เขาอยากบอกอะไรคุณ แฮงแมนค่ะ ตรงเนี้ย เขารู้สึกทรมาน รักคุณด้วยนะหวงแหนคุณ แล้วก็สิ่งที่เขาทำผิดกับคุณนั่นแหละเขากำลังคิดอยู่ The Moon ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ คนคนนี้นะคะ สืบส่องคุณแล้วทุกข์ใจมากๆ นะ คิดถึงคุณมากๆด้วย ในท่ามกลางความมืดนะมีคุณเนี่ยแหละคอยเป็นแสงสว่างนำทางเขา หรือแม้แต่เขากำลังคิดเนี่ยแหละค่ะถึงคุณนั่นแหละ ตรงเนี้ย คุณอาจจะเคยเป็นที่พึ่งพาทางใจเขา ตรงเนี้ยคนคนนี้คุณคิดอย่างหนักนะคะ10ดาบทำคุณเจ็บไว้มาก ตัวเขาได้รับบทเรียนได้รับผลการกระทำแล้วนะคะ ตรงเนี้ย โดน10ดาบเหมือนกัน เขาอยากบอกเขาว่าเขาอยากบอกคุณว่าเขารักคุณ นะอยากมาง้อคุณมากๆกำลังรอโอกาสรอจังหวะ คนคนนี้ช่วงนี้สืบส่องคุณนะวางแผนอยู่ในหัวมากมายเลยว่าจะเอายังไงดี นะ บางท่านเขาถ้าเขาคุยเยอะแล้วไม่ได้ชัดเจนนะคุณตอนนี้เขาก็ไม่อยากคุยกับใครนะอยากมีคุณคนเดียวด้วย คุณคือชัยชนะของเขาทุกสิ่งทุกอย่าง นะชนะใจเขาคุณบล็อกกันไปไหมปิดกั้นกันไหม คุณเข้มแข็งมากเลยนะคุณดูแลตัวเองได้ดีเขาน่าจะคิดแล้วว่าน่าจะตื้อยากง้อยาก เข้าถึงยากถ้าท่านใดที่เป็นปัญหาหนักนะอันนี้คนเกิดวันอังคาร The Tower เช่นทำอะไรที่ ทำผิดกับคุณมากๆเช่นนะคะแอบแชทแอบคุยดึงใครเข้ามาแบบนี้ทำให้คุณเสียใจเลเวลมันจะหนักขึ้นแต่ถ้าท่านใดปัญหาขัดแย้งไม่เข้าใจก็คือ กลุ่มนี้นะคะเขาคิดถึงคุณเพียงแต่คุณ จะพิจารณานะโดนมันเป็นดวง random ด้วยนะ มีคนมาง้อคุณนะ อยากมาง้อคุณด้วยสืบส่องคุณหนักมากเลยช่วงนี้ อยากจะเคลียร์ทุกปัญหาเพื่อมาเริ่มต้นกับคุณ แต่ว่า หมอมินไม่อยากให้คุณรอคนที่เช่นถ้าเขามีคนของเขาแล้ว แล้วดึงคุณเข้าไปนะคะตรงเนี้ย แล้วลากยาวไป3ปี4ปีก็แล้วยังไม่เคลียร์นะแม่หมอว่าดูคิดดูให้ดีนะคะคุณจะเสียเวลา นะอันนี้คนเกิดวันจันทร์แต่ถ้าเขาไป ไม่ได้ชัดเจนนะคุณแอบคบแอบคุยหรือทำอะไรลับหลังแน่นอนละอันนี้ก็อยู่ที่คุณจะพิจารณาหมอมินว่ามีคนที่ไปไม่รอดแล้วคิดถึงคุณคนเกิดวันเสาร์ The World บางคนคุยกับคนต่างชาติสิ้นสุดของทุกอย่างคนคนนี้อยากกลับมาคนที่เคยจบเคยจากเคยห่างเหินคุณไปเนี่ยกำลังคิดถึงคุณหนักมาก ชีวิตของเขา The Fool The World เดินทางความคิดของเขานะคะเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วเขารู้แล้วเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วได้บทเรียนแล้วไปแล้วก็ไม่รอดถ้าท่านใดที่เกี่ยวกับมือที่3เราก็อยากหวนคืน หรือนะคะเขามีปัญหาแล้วเขาก็มองย้อนกลับไปว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดที่ดูแลเขาดีมากๆบางทีมันสายไปถูกไหมคะ ขอบคุณมากมายค่ะทุกคนสำหรับการกดติดตามและรับชมคลิปแรนดอมของหมอมินมีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ